สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันวันนี้ตรงกับวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมนะครับได้มา ชม ต้นไม้ใหญ่นะครับ หลังจากที่ปลูกนะครับก็ มารดน้ำหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้ตะเมานะครับ บริการรดน้ำต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ เขาเรียกว่าต้น อรางใบขนุนหรือเปล่านะครับ ก็นี่นะครับ ลักษณะ ใบก็คล้ายใบขนุนมี ลูก เล็กๆนะครับ คล้าย ไอ้ต้นไทรนะครับ สีเหลืองๆนะครับ ต้นใหญ่มากครับ นี่เลย ครับ เช้านี้นะครับ บรรยากาศ ค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ค่อยจะหนาวมากเหมือนวันก่อนนะครับ ก็มีน้ำค้างลงมาเล็กน้อยนะครับ กับที่พักของเรานะครับ นี่นะครับรอบๆบริเวณที่พักนะครับ ด้านฝั่งโน้นก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ก็เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ เป็นการขุดนะครับ บ่อ นะครับ สร้างแหล่งน้ำนะครับ เพื่อที่จะปลูก ตรงนี้ด้วยนะครับ จะปลูกนั่นปลูกนี่นะครับ น้ำก็จะใช้น้ำสระนะครับ น้ำสระด้านนี้ ฝั่งนี้นะครับ ใช้ไดโว่นะครับ ใช้แบตเตอรี่จากรถไถนะครับ ดูดขึ้นมานะครับ เป็นน้ำใช้ ของเรานะครับ แต่ว่าพอดี นะครับ ก็เอา มารด ต้นไม้ด้วย เนื่องจากว่า ไม่เห็นใครมาดูแลก็เลย นะครับ ตอนที่ปลูกมันก็ค่อนข้างดินค่อนข้างจะแห้งนะครับ ก็เลย นะครับ เราทำการรดให้เลย นะครับ รดให้เลยนะครับ กลัวว่า ต้นไม้จะได้รับ ผลกระทบนะครับ <laughs> จะเหี่ยวแห้งนะครับหรือยังไงไม่ทราบนะครับก็ นะครับ เป็นคนที่ชอบต้นไม้เนาะ ไม่มีน้ำก็เหมือนว่านะครับ คล้ายๆต้นไทรนะครับมีรากออกมาสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวใกล้วันนะครับ พี่เมานะครับพี่เมาของเราว่าจะเดี๋ยวจะหาแป้งหาอะไรมา ก็ลองดูนะครับ ใกล้ <laughs> หรือยังนะ
ไหน
นี่ธูปเทียนบ่ <laughs> เดี๋ยวลองมา ทาแป้งดูบ่ โอ้ต้นนี้ก็ หลาย ปีนะครับนี่น่าจะเป็น อยู่ในป่าน่าจะเป็น100 ปีละมั้งนี่เนาะ ได้ไหม100 ปีเนาะ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมบรรยากาศยาม เช้าๆกับ ที่พักของเรานะครับก็จะอยู่ กันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เสร็จงานก็จะได้โยกย้ายไปที่ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับก็ได้ เปลี่ยนพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับดู พื้นที่ หลายๆพื้นที่ต่างถิ่นนะครับ ปีที่แล้วนะครับไปไกลสุดก็ยโสปีนี้นะครับ มาถึงขอนแก่นเลยนะครับ <laughs> นะครับ ชมบรรยากาศ มันบ่
มัน
โอ้ ออม ได้หนูตัวหนึ่งนะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้กินแล้ว
มาตั้ง10 มื้อแล้วเพิ่งได้มื้อนี้
แล้ว กินมานี่ละนู่นนี่ได้เลยนี่
<laughs> โอ้อ้วนคัก
อ้วนจับมั่มเลยนะ ปลาอ้อย
นี่นะครับเช้ามาก็ กาแฟนะครับ ผิงไฟนะครับแบบ ลูกทุ่งอีสาน นี่นะครับ
โอ้ได้ เป็นโลดิเป็นโลกว่าดิ
น้ำบ่อนะครับโอ้ขนาดเป็นที่สูงนะครับน้ำไม่แห้งนะครับ ถ้าตรงที่เราขุดเนี่ย ถ้ามีน้ำนะ ไม่มีการแห้งเลยแหละ เพราะว่าทั้ง ลึกทั้งกว้างเนาะทั้งใหญ่ทั้งยาว อันนี้บ่อเล็กๆมีน้ำ โอ้นะครับ ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ พื้นที่พัก ของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่กัน4คนนะครับ4คน รถดำกลับบ้านคันหนึ่งนะครับ
หนาวตาย
เมื่อเช้า ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนเจงถอดเจงตรงนอก ใส่นอกไม่ได้นอก